ทุกการเริ่มต้นย่อมต้องมีการสิ้นสุดทุกความปรารถนาดีย่อมต้องลงท้ายด้วยการให้อภัยให้กำลังใจให้คำแนะนำที่ดีเป็นกระยาณมิตรร่วมทางเพื่อดำเนินออกจากทุกข์ด้วยกันไม่ว่ายุคใดสมัยใดสิ่งที่โลกต้องการคือความรักความเมตตาความเกื้อกูลเสียสละที่ใดอบอวนด้วยความรักที่นั่น ย่อมมีความสุขและความอบอุ่นเสมอ er. ยิ่ยงความรักบริสุทธิ์และสูงส่งมากเท่าใด<ๆ>ก็ยิ่งมีความละมุนละไมามากเท่านั้นถ้าเธอละความรักที่เป็นกามารมณ์ได้แล้วเธอจะเข้าใจความรักที่เป็นอุดมการถ้าเธอละความรักที่เป็นอุดมการได้แล้วเธอจะเข้าใจความรักที่เป็นเมตตาธรรมถ้าเธอละความรัก ที่เป็นเมตตาธรรมได้แล้วเธอจะเข้าใจความรักที่เป็นแสงสว่างถ้าเธอละความรักที่เป็นแสงสว่างได้แล้วเธอจะเข้าใจความรักแบบกุหลาบเมฆถ้าเธอเข้าใจความรักแบบกุหลาบเมฆแสดงว่าความรักของเธอเป็นความรักแบบพุทธะแล้วรักแบบพุทธะเป็นความรักที่พุทธะมีต่อเธอและมีต่อโลก รักแบบพุทธ,ธะเป็นความรักที่มีเพียงความรักแต่ไม่มีทั้งผู้รักและผู้ถูกรักเพราะเป็นรักที่ไร้อัตราตัวตนจึงเป็นความรักที่อยู่เหนือเงื่อนไขของทุกทุกประการพุทธ,ธะทรงแนะนำเรื่องความรักและการแสดงออกเรื่องความรักไว้ดังนี้ภิกษุทั้งหลายพวกเธอเอนดูใครและใครถือว่าเธอ เป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟังเขาจะเป็นมิตรก็ตามเป็นอำมมา์ก็ตามญาติหรือสายโลหิตก็ตามชนเหล่านั้นอันเธอพึงชักชวนให้เข้าไปตั้งมั่นในความจริงอันประเสริฐ4ประการด้วยปัญญาอันรู้เฉพาะตามที่เป็นจริงความจริงอันประเสริฐ4ี่ประการอะไรเล่าความจริงอันประเสริฐคือทุกหนึ่งความจริงอันประเสริฐ คือเหตุให้เกิดทุกหนึ่งความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกหนึ่งความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหล <at> ือแห่งทุกขหนึ่งภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนี้ในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคะกรรมอันเป็นเครื่องประกอบให้รู้ถึงทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกขเป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกขเป็นอย่างนี้ดังนี้ในเมื่อโลกนี้ระงมอยู่ด้วยทุกขเพราะถูกไฟปรารถนาไฟเครียดแค้นชิงชังและไฟแห่งความลุ่มหลงแผดเผาอยู่ทั้งวันทั้งคืนถูกความทุกข์ทั้ง11อย่างเช่นทุกเพราะการเกิดทุกเพราะความชราทุก์เพราะความตาย ทุกข์เพราะความลำบากทุกข์เพราะความเสียใจทุกข์เพราะความแห้งใจทุกข์เพราะความพิรายรำพันทุกข์เพราะพัดพลาดจากบุคคลและสิ่งที่รักทุกข์เพราะปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นเล่นงานอยู่ตลอดเวลาเช่นนี้แล้วฉะนั้นถ้าหากมีความเอ็นดูมีกรุณาธรรมในญาติในสายโลหิต หรือในชนเหล่าอื่นและเขาพร้อมจะน้อมรับความปรารถนาดีที่เราจะยื่นให้สิ่งที่ควรกระทําก็คือการแนะนำอริยสัจสี่แก่เขาตามพระบรมพุทโววาทที่ได้อัญเชิญมาเป็นปัจฉิมบทเพราะการแนะนำอริยสัจสี่แก่ผู้ใดเท่ากับเราให้บรม,มสมบัติอันประมาณค่ามิได้แก่ผู้นั้นด้วยเหตุว่าผู้ใดได้ดำเนินบนทางแห่งอริยสัจ ผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้กำลังดำเนินออกจากสังสารวัตรกำลังดำเนินออกจากความแก่ความเจ็บความตายและความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลในสังสารวัตรนี้จะหาสมบัติใดมีค่ากว่าอริยสัจสี่หามีไม่และในสังสารวัตรนี้จะมีหนทางดำเนินใดประเสริฐยิ่งกว่ามรรคอันประกอบด้วยองค์แดไม่มีแล้ว สกุณาเดรฉา,านเมื่อต้อง